ไหนดูสิ นู่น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 แดงแดงนู่น ไหน ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
ลองชิมสิ ชิมสิ อร่อยไหม แล้วข้างนู้นน่ะไปเด็ดข้างนู้นนู่น แดงแดงข้างนู้น
อันนี้มันไม่แดงมันบูดแล้วใช่ไหม
ไม่บูดไม่บูดกินได้ลองชิมดูสิ ชิมดูชิมดู
อันนี้เหรอ
ยังอันนั้นยังไม่ได้ อ่ะไหนลองกินสิ เป็นไงรสชาติ กินสิลูก ชิมสิมันต่างกันไหม รสชาติอ่ะเอาก้านออกก่อน อร่อยไหม อืม ไปเอาไปแบ่งแม่มั่ง แบ่งแม่กินมั่ง พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวตอนเย็นค่อยมาเด็ดใหม่
บ้านลงไปนี่มันอะไรแดงๆเนี่ย
แคมเบอรี่ไง
แคมเบอรี่
อืม ไปไปไปร้านเร็วลูกสายแล้ว
ค่ะ